โปรดีไม่ไหวสายไอทีต้อง love สุดๆ
ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที City
ที่เขารวบรวมสินค้าไอทีเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กก็ราคาลดแรงเวอร์
สายฟังเพลงก็ห้ามพลาดลำโพงราคาก็ดีเวอร์
gadget ก็คือมาพร้อมมาก
อย่าได้พลาด iPhone สิบห้าช้าไปต่อกันที่ช็อปซัมซุงนี้คือต้อง
ไม่รอ ยุค
Z Flip ห้าป่ะสามารถเชื่อมต่อกับ
สัก
Watch หก ได้เลย Z Fold ห้า
และ
คือใหญ่มากแต่พับได้เนียนสนิทมากยิ่งขึ้น
จด
งานสะดวกสุด
ขอแวะเข้าช็อป Oppo ก่อน
ๆเพราะว่า Reno สิบ เขาคุ้มไม่ไหวฟังเขาราคาดีเสียงชัดสุดๆ
หู
อยากได้เครื่องไหนก็คือมาที่ Oppo เลยตามหา
ใคร
gadget คุณภาพดีต้อง ซี เอส ซี gadget คุณภาพแถมรับประกันตั้ง
แก
สอง ปี
สายไอทีไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่แอดไว้
ใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กสุดพรีเมียมต้องนี่เลยเอส
เอ็ม
ไอ Bench บอกเลยว่า luxury สุดๆ แต่ราคาคือเลิศราคาแบบคุ้มมากสายไอทีตัวจริงคือต้องมีอุปกรณ์ให้ครบครัน
ลด สัก
ไม่ว่าจะเป็นพัดลมระบายความร้อนการ์ดจอหรือว่าเคส
ไม่
ซี พี ยู คือต้องมีให้ครบช็อปสมาร์ทโฟนและ ไอ ที gadget พร้อมรับโปรแรงครบ
เจ็ด ช็อป
หมื่น บาทรับ หมื่น คะแนนไปเลย
และรับตั๋วหนังฟรีไปเลยสองใบ
และยังได้โปรดีๆ อีกเพียบไปเลยจุกๆ
รับ
ถึง สามตั้งแต่วันนี้ถึง
ต่อ
สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะ